มาละเวยมาละวา มาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
แตงโมลูกใหญ่ๆต้มยำไก่กินกันค่ะ สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงมี่สวีเดนมาชวนทำต้มยำไก่ในแตงโมกินกันค่ะ เริ่มด้วยเอาไก่ล้างทำความสะอาดแล้วเอามามักนะคะ ใส่หอมแดงเข้าไปในทองนะคะ ตามด้วย ซอสน้ำมันหอยค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็เอาเกลือมาทาผิวด้านนอกนะคะ อัตราส่วน Pameaw จะเขียนไว้ใต้คลิปค่ะ ทาให้ทั่วทางด้านหน้าด้านล่างแล้วก็พักไก่ไว้นะคะ ไปทำขั้นตอนแตงโมกันค่ะ ตัดขั้วแตงโมแล้วก็ฝักเนื้อแตงโมเก็บไว้นะคะ ให้ได้เนื้อแบบนี้นะคะ จากนั้นเราไปนำไก่ที่หมักไว้มาใส่ในแตงโมค่ะ ของ Pameaw แตงโมใหญ่ไปฮิตนะคะ แต่ไม่พื้อค่ะ จากนั้นเราก็นำต้นหอมนะคะ มาวางบน ตัวไก่ค่ะ ตามด้วยนำนมแอลมอนด์สามทัพพีนะคะ เคล็ดลับอยู่ที่ใส่นมแอลมอนด์นะคะทำให้ไก่เนื้อนุ่มและหอมค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ค่ะสำหรับมะเขือเทศ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ใบราใบโหระพาหรือใบกะเพราก็ได้นะคะ Pameaw ใช้สมุนไพรของฝรั่งนะคะ
แต่ป้า
เดี๋ยว Pameaw เขียนชื่อไว้ให้ค่ะ ตามด้วยเห็ดนะคะ ที่ไทยใช้เห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าก็ได้ Pameaw ใช้เห็ดคันตาเดนที่ไปหาจากป่าที่สวีเดนค่ะ เอาเปลือกแตงโมมาปิดนะคะ พาไปอบกันค่ะ เปิดไฟที่สองร้อยนะคะ เตาต้องเละบ้านใครบ้านมันนะคะ ไฟไม่เท่ากันค่ะ อบสามสิบนาทีนะคะ สุกแล้วค่ะ เราไปเละขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ไปเละไก่ที่อบไว้ในโหลแตงโมนะคะ ว่าหน้าตาเป็นพื้ออ้าวน่ากินจังเลย ไปเตรียมทำน้ำต้มยำโบราณกันค่ะนำขนมถั่วนะคะ มาตำในครกค่ะ ขนมถั่วที่เขาทำเป็นทำค่ายแบบหวานๆนะคะ ขั้นตอนการตำ Pameaw ไม่ได้ตำให้เละนะคะตำพอละเอียดค่ะ ไปตักไก่ใส่ชามกันเลยนะคะ Pameaw ต้องแหย่เป็นชิ้นนะคะ เพราะว่าลุงมี่กินเผ็ดไม่ได้ที่จริง Pameaw จะทำในลูกแตงโมเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะ ถ้าใส่พริกลงไปแล้วลุงมี่กินไม่ได้นะคะ Pameaw เลยตักไก่แยกมาเป็นชิ้นนะคะ ตักไก่ใส่ชามพร้อมด้วยน้ำต้มยำนะคะ เตรียมไว้ค่ะ เราไปผสมน้ำต้มยำกันเลยนะคะ ใช้ต้นหอมค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะสี่ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้น น้ำปลานะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ใครกินเผ็ดใส่หมา ใครกินไม่เผ็ดใส่หน่อยนะคะ อันนี้ปรุงเอาเองค่ะ ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นคนให้ละลายค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงที่ตำไว้นะคะ คนอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้มันเข้ากันดีค่ะ แล้วนำน้ำไปราดในชามไก่เลยค่ะ เราก็จะได้ต้มยำไก่ในลูกแตงโม ด้วยน้ำต้มยำโบราณนะคะ เมนูนี้ก็ร่อยนะคะ ร่อยอยู่กับบ้านค่ะ กักตัวอยู่บ้านทำกินกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Pameaw ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pameaw ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ